คนเราก้าวสู่ความชราไม่เท่ากัน เวชศาสตร์ชะลอวัยเชื่อว่า ความแก่ชราไม่ได้เกิดจากอายุหรือเวลาที่เพิ่มขึ้นเพียงอย่างเดียว การทำงานหนัก นอนไม่พอ ความเครียด การดื่มและการทานอาหารที่ไม่สมดุล เร่งสภาวะความเสื่อมของร่างกาย เกิดความเจ็บป่วยที่เรื้อรัง และดูแก่ชรากว่าคนรุ่นเดียวกันได้ มีผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์มาเนิ่นนาน ถึงประโยชน์จากผักและผลไม้หลากสี เช่น สีแดง สีเหลือง สีม่วง สีขาว สีเขียว ที่มีสารอาหาร วิตามิน เกลือแร่ สารต้านอนุมูลอิสระ และไฟโตนิวเทรียนที่หลากหลาย และการทานผักและผลไม้ที่หลากหลาย เป็นรากฐานของสุขภาพที่แข็งแรง ดูอ่อนกว่าวัย แต่คนสมัยนี้ก็อาจจะยุ่งเกินไป ที่จะทานผักผลไม้ให้ครบหลายสี และทานปริมาณให้เพียงพอ จะดีไหม ถ้ามีหนทางที่สะดวก และทำให้ทานผลไม้5สีได้ครบทุกวัน วิทยาการใหม่ล่าสุดของวงการ บำรุงร่างกายโดยซุปเปอร์ผลไม้10กว่าชนิด และครบ5สี มีวิตามิน เกลือแร่ และสารต้านอนุมูลอิสระในรูปแบบเจล ที่มีการวิจัยการดูดซึมสูงกว่าอาหารเสริมทั่วไปถึง5เท่า ผลิตภัณฑ์สารสกัดจากธรรมชาติ ผสานเทคโนโลยีเจลขั้นสูงจากสหรัฐอเมริกา
สารต้านอนุมูลอิสระมีความสำคัญต่อชีวิตเรามาก ในอาหารของเราทุกวัน เราต้องการสารต้านอนุมูลอิสระจริงๆแล้วมันสำคัญมากเลยล่ะครับ กระทรวงสาธารณสุขของอเมริกาได้กำหนดปริมาณของสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ทุกวันเราควรได้รับเพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรง แต่อาหารส่วนใหญ่ไม่ได้เข้าใกล้ขุมพลังของสารต้านอนุมูลอิสระนี้ Exo เป็นสินค้าที่เราสามารถทานเพื่อกระตุ้นการทำงานของสารต้านอนุมูลอิสระ ในแต่ละวันทุกๆวัน เมื่อเราทาน Exo เรากำลังเสริมสร้างระบบของเรา ระบบต่างๆในร่างกาย ผลไม้ที่รวมมาเพื่อผลิต Exo มาจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิด ไม่เพียงแต่มีพลังต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่งมากเท่านั้น แต่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายมากๆเลยล่ะครับ และยังมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ที่จะเสริมสร้างแทบทุกระบบในร่างกายของเราเลยล่ะครับ มันจะช่วยเสริมสร้างสมองของคุณ ไปจนถึงระบบไหลเวียนโลหิตของคุณ ทุกส่วนของร่างกายได้รับประโยชน์ ด้วยการทาน Exo ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในนั้น Exo เข้าไปซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ ทุกวันเราถูกโจมตีด้วยสารมลพิษต่างๆ อีกทั้งจำพวกแบคทีเรีย สิ่งต่างๆ มากมายแม้กระทั่งการหายใจ ก็นำอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายของเราไปด้วย Exo และสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในนั้น ช่วยเพิ่มอิเล็กตรอนพิเศษที่เราต้องการ เพื่อยับยั้งปฏิกิริยาของอนุมูลอิสระนั้น มันช่วยหยุดปฏิกิริยาเหล่านั้นในเส้นทางของมัน ลดกระบวนการการแก่ชรา เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้น มันสำคัญสำหรับเราครับ ถ้าคุณทาน Exo 2 ซองในแต่ละวันแล้วก็ เท่ากับว่าคุณทานสารสกัดที่มีประโยชน์ สารต้านอนุมูลอิสระมีความสำคัญมาก เพื่อจะสามารถต่อต้านกับอนุมูลอิสระที่เข้าสู่ร่างกาย อนุมูลอิสระเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อมอย่างมากในร่างกายของเรา เมื่อเราอายุมากขึ้นสาเหตุหนึ่งที่เราดูแก่และทรุดโทรมลง เกิดจากกระบวนการของอนุมูลอิสระนี้ วิธีที่ดีที่สุดเพื่อช่วยชะลอกระบวนการอนุมูลอิสระลงนั้น คือการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปในสถานการณ์แบบนี้ พวกมันจะช่วยหยุดปฏิกิริยานั้น ยุติปฏิกิริยานั้นเพื่อให้เซลล์ของคุณสุขภาพดีขึ้นและอยู่ได้นานขึ้น พวกมันเพิ่มจำนวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเกิดเซลล์ใหม่ขึ้น ใกล้เคียงกับเซลล์เดิมมากที่สุด ช่วยให้คุณคงความอ่อนเยาว์ได้นานที่สุด สารต้านอนุมูลอิสระมีความสำคัญต่อผลนั้น อนุมูลอิสระเป็นสิ่งที่เราต้องการหลีกเลี่ยง แต่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในชีวิตประจำวันของเรา เราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อลดผลกระทบเหล่านั้นให้เหลือน้อยที่สุดด้วยการเสริมเข้าไปในร่างกาย Exo เป็นวิธีที่ดีในการที่จะได้สารต้านอนุมูลอิสระเหล่านั้นมา เมื่อเราใส่ผลไม้เหล่านี้ในแบบธรรมชาติ เราได้ทำการรวมมันไว้ในเทคโนโลยีเจล เพียงเท่านี้เราก็มีทีมที่ชนะแล้วครับ เทคโนโลยีเจลคือวิธีที่มีประสิทธิภาพในรูปแบบธรรมชาติ เพื่อสร้างการดูดซึมที่ดีขึ้นในลำไส้ของเรา เมื่อเราใส่ผลไม้เหล่านี้ทั้งหมดสารสกัดรวมถึงผักและทุกๆอย่างเข้ากับเทคโนโลยีเจล มันจะช่วยให้การดูดซึมเป็นไปได้อย่างเต็มที่ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากผักและผลไม้ เพื่อให้ได้พลังต้านอนุมูลอิสระที่มากที่สุด ซึ่งจะช่วยให้เราสุขภาพดีอ่อนเยาว์แข็งแรงครับ